เอาคุณทำความผิด
คุณทำความผิด
ผม มาใจ ไอ้ลุยอ่ะ มันมีความผิดไอ้ก็จะต้องงดเหื่อลุยเข้าซุ้ม
ไอ้ต้นงดอลุยเข้าซุ้ม
เออไม่ใจอ่ะไอ้จะงดตัวเข้าซุ้มมาเดียวเนี่ย เพราะว่าตัวมีความผิด ความผิดไอ้หยัง
คือว่าเกือกผมหาย คือว่าน้ามาซื้อผม
ใครซื้อ
แล้วผมน้าเสมซื้อผมวันนี้เกือกมันหาย ผมนอนหลับอยู่ดีๆ ผมพูด
<coughs> รับที่ไหนรับที่ไหน
หน้าเซเว่นครับผมว่าไข่ม้วนลักเกือกผมไป เจ้าจีนแหม ผมมีเสื้อผ้าใส่ ก็มีใส่จะได้ขอเพิ่นใส่เอา เดี๋ยวเนี่ยยังไงก็ขอให้พี่น้องขอที่ผมตัวเด้อว่าไข่ใส่เกลือกู้หั่นถ้าเกลือหั่นราคากับเจ้าน้อยเหมือนกันเกือบสองร้อยแปดนะยังไงก็ขอ
แล้วมีไหนละเกือก
ผมเรียกว่าเกลือมันหายครับผมว่าไข่ไป
กู้ที่สองละซื้อฮื้อ
กู้ที่สองนะครับ
ก็ซื้อฮื้อ
ผมห้วยผมห้วยซ้ออย่างเงี้ยละซ้อเงี้ยเอาซื้อละ
ทิ้งลักเอาของไอ้ไปขายก็ที่ไอ้ซื้อฮื้อ
ผมได้เล่าเอาไปขายนะครับ ผมดีผมยุบเหล้าไปได้
ยุบเล่าที่ไหน
หน้าเซเว่นนะครับ
แล้วเตียวเหรอเตียวยินซื้อฮื้อเหรอมีไหน
เจ้ายิมที่พ่อแปงนู่น
แล้วมีไหนยังแบบไปเอามาเตียวยินอะที่ไอ้ซื้อฮื้อมีไหน
ก็ผมหมูไม่ไป
ปัจจัยแล้วมีไหนล่ะ
มันขายนะมึง
อ้าวแล้วตั๋วฮื้อไปหยัง
มันไปวันนี้มันอ่ะ
อ้าวก็หูอยู่ว่าเสื้อผ้าไอ้เอาฮื้อไอ้ซื้อฮื้อแล้วเอาไปล่าไปขว้างไว้ที่อื่นนี่หยัง
รู้รู้ไปสแลนนี่แหละ
แล้วเปิดเอาไปหยัง
โอ้มันมันไปเมื่อวานบ้านมันมีอ่ะอู้กับน้องเองอ่ะ
มาใจละเกียกเหรอแล้วไอ้ซื้อฮื้อกู้ที่สองละแล้วมีไหนแล้วไม่เอาเกียกไข่มาใส่
มันหาย อันนี้เกลือนั่นแกของไม่หลวงครับ
เออ
ครับผม
แล้วบัดเดี๋ยวนี้มีความผิด
ผมมีความผิดครับ
ต้องไปตัวซ่อเอาเกียกมา
ต้องตัวซ่อเกลือแม่
ก็มันก็ขึ้นฟัง
ถ้าขายมา ถ้าขายมาเกลือผมหูเรื่องหน่อย
มาใจอี้ก็ต้องขึ้นไปเลยตัวขึ้นไปบนห้องพักเลยไปแจ้งความเกือกหายมันก็ต้องเอาเป็นอย่างไปเป็นจิตจลักษณะไป
ครับผม
อ้าวไปอีกก็อย่าหายเรื่อยๆซื้อฮื้อสิบกู้ก็อย่าหายถึงสิบกู้มันแบบใจละมันแบบใจละลุย <coughs> นี่ไอ้อูเตะมันแบบใจ
ครับ
ตัวเมาอย่างใหญ่ล้ำเหลือปกเกียกเขายังลากไปมันแบบใจละมันหายแต่หายเล่นนะกะ
แต่เนี่ยผมจะขอขอกล้องวงจรปิดไปได้
พอกล้องที่ไหน
ที่เซเว่นนะครับว่ากล้องมันตรงกับที่ผมนอนหรอ
แล้วใครใคร ตัวนอนเซเว่นนั่นกะแล้วมันหายที่ไหน
ครับ ตรงหน้าเซเว่นนะครับ
หายหน้าเซเว่น
ครับ
เอออันก็ฝากบอกด้วยคนที่เอาไปเอา
ผมขอฝากบอกตัวนะครับถ้าขายเอาเกลือผมไปอ่ะขอมาคืนผมไงไม่ต้องแกล้งผม ถ้ามีอย่างอู้ผมดีๆก็ได้ ถ้าผมถ้าผมตั้งผมมีผมซื้อกินซื้อมาม่ากงมาม่าก๊อกกินไป มันเป็นเรื่องของผมแล้ว แต่ผมขอเกลือผมคืนผมกำเพราะว่านายจ้างผมคนน้าผม ซื้อเกลือผม เกลือที่กู้ที่สองละ เนี่ยขอฝากบอกเจ้านะครับ เอ็นดูผมเถอะ ผมก็จะมีพ่อแม่ละบ้านผมจะมีอยู่ อาศัยมันกินเปิ้ลหนึ่งวันหนึ่งวันนะครับ เอ็นดูผมนะครับ
เออบอกคือเขาเอามาคืนเหรอ
อันนี้นะครับ บอกเขามาคืนผมคำเนอะ
ถ้าบอกคืนก็แจ้งความเลย
แล้วถ้ามาคืนผมผมก็แจ้งความนะครับ
เออจบ
ครับ ผมก็กล้องวงจรปิดผมรู้นะครับ
เนาะ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ